สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี น้องคำหล้า และก็ เอฟ ซี เพจลำเพลินรวมถึง เอฟ ซี พระเอกเต้ อัธชัยเพชรลำเพลินน้ำในกันแล้วกันเนาะครับเนาะ มาในช่วงนี้อาจจะแบบ <laughs> แปลกตานิดนึงครับผมเพราะว่าจัดรายการแล้ว ก็เลยคิดว่า ก็มีออเดอร์ปุ๋ยเข้ามาครับ จัดรายการแล้วก็เลยมาส่งปุ๋ยต่อครับผม เซียวอยู่ต่างอำเภอเพิ่น สั่งปุ๋ยหกสิบสามกระสอบเนาะก็เลยเอามาส่งเพิ่น กล้องก็อาจสิบ่ชัดแน่ก็ ขออภัยหลายๆเด้อครับผม อ่ะสำหรับมื้อนี้ครับผมอ่าหลายๆคนก็ อาจสิได้ ฟังแหละเนาะสำหรับเพลงของพระเอกเตอัธชัยเนาะครับเนาะสำหรับเพลงกราบพ่อแลลูกแพ้รักนะครับผมกะอย่าลืมเด้อครับผมว่างๆกะเข้าไป เข้าไปฟังเพลงนะครับเข้าไปกดไลค์เข้าไป กดแชร์ เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังเออกำลังใจให้กับ อ่าพระเอกเต้เนาะครับเนาะและก็เป็นกำลังเออกำลังใจให้กับ คณะหมอลำเพชรลำอ่าเพชรลำเพลินครับและกาวังได้ไดนี่ครับผมผมกะเปิดเข้าไปฟัง ในส่วนของเอ่อ YouTube ของ คณะหมอลำเพชรลำเพลินเนาะ แม่พรเพิ่นว่า มีเจ้าภาพอ่า เดินทางมาฮอดสำนักงานครับผม มามาจ้างงาน แล้วก็ นอกจากสิมาจ้างงานแล้ว ก็ขนของครับ ขนของขนอาหารนี่ล่ะเต็มหลังรถครับผมมาให้ คณะหมอลำเพชรลำเพลินเนาะ ได้เฮ็ดกับคงกับข้าวกินกันเนาะครับเนาะ ก็ถือว่าเป็น ฤกษ์งามยามดีครับผมหลังจากที่บวงสรวงผ่านไปวางมือเช้านี้นะครับเนาะอ่าแล้วก็มีอีกเรื่องนึง ที่เป็น เรื่องดี สำหรับผมนี่แหละครับผม ก็คือว่าตอนนี้ ทางด้านของ YouTube เพิ่นกะเขาเอิ้นว่าหยังเกาะเปิดสร้างรายได้แม่นบ่ เปิดสร้างรายได้ได้แล้วครับผมก็สิมีโฆษณาแหน่เข้ามาอยู่ในคลิปวิดีโอเด้อครับผมคือ เว้าก็เว้าเถอะครับ ผมก็บ่ได้ตั้งใจหรือว่าบ่ได้ตั้งหลักว่าสิมาเฮ็ด YouTube แต่พอมาพ้อน้องคำหล้าแล้ว ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะเจ้าของก็มีสื่ออยู่ในมืออยู่ นั่นก็คือสื่อวิทยุสามคลื่นเนาะ ก็เลยคิดว่าเฮ็ดจั่งใดดีน้อสิมีโอกาสได้เชียร์น้องคำหล้าแบบเต็มที่ ก็เลยคิดว่าการเฮ็ด YouTube นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องก็เลย สิเป็นอีกหนึ่งช่องทางเพราะว่าผมก็เป็นคนที่มักเว้ามักโสเหล่แน่ ก็เลยได้สร้างช่อง YouTube ขึ้นมา เพื่อที่สิได้อ่าเชียร์น้องคำหล้าแบบเต็มร้อยเนาะแล้วก็เชียร์ หมอลำคณะเพชรลำเพลินรวมถึงศิลปินทุกทุกท่านครับ กล้องก็อาจสิสั่นนิดนึงเพราะว่า ผมก็ยังบ่ทันได้มีอัน ไมค์กันสั่นพี่น้องครับผม เพราะว่าสร้าง YouTube มาบ่ทันฮอดสองสัปดาห์จ้อยเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็เปิดสร้างรายได้มีโฆษณงโฆษณาแต่ว่า คลิปนี้ผมก็อยากสิฝากพ่อแม่พี่น้องแหน่จักหน่อยครับ ถ้าแม่นว่ามันมันมีโฆษณาโผล่เข้ามาอยู่ในอันคลิปวิดีโอของผมเนาะ กะ อย่าข้ามโฆษณาเด้อครับผม คือประมาณว่าเป็นหยังจังบอกว่า <laughs> อย่าข้ามโฆษณาเพราะว่า ถ้าแม่นว่าบ่ข้ามโฆษณาเนาะ มันก็สิมี รายได้จาก จากการเบิ่ง YouTube นี่แหละครับผมซึ่งรายได้ก้อนแรก ที่สิได้เนี่ย ผมก็สิเอามาเฮ็ด พวงมาลัย ให้น้องสาว ให้ลูกสาวให้น้องสาวของทุกๆคน ให้ ลูกสาวของพ่อพ่อแม่แม่ทุกๆคนที่เป็นเป็น เอฟ ซี เนาะครับเนาะ ได้ส่ำใดก็สิเฮ็ด พวงมาลัยส่ำนั้นแหละครับ แล้วผมก็สิขี่รถเนี่ย เอาไปห้อยเอง กับมือผมนี่แหละ แต่ผมก็บ่ฮู้ดอกครับว่า เงินก้อนแรกที่ได้จาก การเฮ็ดช่อง YouTube เนี่ย มันสิได้ส่ำใดเนาะแต่ว่าก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ก่อนก็แล้วกันว่าถ้าแม่นมันมีโฆษณาเข้ามาอยู่ในอ่าคลิปของผมก็ ฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี อย่าข้ามโฆษณาเด้อครับผมจั่งใดก็ถือว่าเป็น อ่าแรงเชียร์แรงใจเนาะ ซอยกันสนับสนุนแล้วก็ซอยกันหาพวงมาลัย ให้กับน้องคำหล้า อ่าตามประสาผมแล้ว ผมก็บ่ได้มีเงินพอที่สิ เฮ็ดพวงมาลัยพวงใหญ่ๆให้น้องคำหล้าดอกครับเพราะว่าผมก็หาเช้ากินค่ำคือในเพลงน้องคำหล้านั่นแหละ แต่ว่าก็สิมี อ่า กิจการขายปุ๋ยของเจ้าของอยู่แต่ว่า มันก็ บ่ได้หลายดอกครับพี่น้องก็พอได้ เติมน้ำมันรถไปมื้อๆนี่ล่ะ แต่มื้อนี้ก็มีความรู้สึก ขอบคุณเสี่ยว หลายๆเพราะว่าเพิ่น เพิ่นก็สั่งใน หลายๆกระสอบเนาะหกสิบสามกระสอบก็บ่แม่นน้อยๆครับผมก็ จังได๋ก็ฝากไว้ในนำกันแล้วกันเนาะเอาเป็นว่าอ้าวบ่เว้าหลายอยากกันห่างฟังเพลงของพระเอกเต้อรรถชัยเพชรลำเพลินก่อนกันแล้วกันครับเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดฝากพ่อแม่พี่น้องไว้นำแน่เด้อครับผมอ่าเข้าไปเบิ่งกันหลายๆแล้วก็กดไลค์นำแน่กดแชร์นำพร้อมถ้าพร้อมแล้วเฮาไปฟังเพลงม่วนๆสำหรับเพลงกราบพ่อแลลูกแพ้รัก เต้ อรรถชัยเพชรลำเพลินครับ เอา
ตัดไปเลย
เพลงพันขึ้นบ่ <laughs> เพลงพันขึ้นครับผมเอาเป็นว่าจักหน่อยกันแล้วกันเนาะครับเนาะอ่าเดี๋ยวเฮาคอยมาฟังเพลงม่วนๆนำกันครับผมสักครู่เดียวเด้อ
เดี๋ยว
เอาล่ะพ่อแม่พี่น้องครับผมว่าหันกะสะดุดไปนิดนึงเพราะว่าอ่าขับเข้ามาในสวนยางเนาะคลื่นมันก็บ่ค่อยมีแต่ว่าตอนนี้พร้อมแล้วครับคลื่นมาแล้วเฮาไปฟังเพลงม่วนๆของอ่าซิงเกิลใหม่ล่าสุดของพระเอกเต้นะครับผมอรรถชัยเพชรลำเพลินเด้อครับผมกับพ่อแลลูกแพ้รักครับมาส่งปุ๋ยพี่น้องเอ้ยชีวิตดีเจหนึ่งวันฉลองกะลำบากอยู่ครับบุกสวนยางเนาะมึงเด้อล่ะมีแต่สวนยางครับผม
ละกราบพอแล้วลูกแพ้แล้วความหักบ่มีแววสิขึ้นโค้งดอกคือเก่า
อันจริงๆแล้วรถคันเนี่ย
คนที่ลูกพาเขา
กับบ่ได้ขนปุ๋ยครับผม
มาขอพร
กะสิมี ลูกน้อง
มือนั้น
เพิ่นขับรถน้ำกลนมาอยู่
สาบานไว้สิบ่ลา
ผมก็แค่ไป
น
คุ้มหน้างานซื่อๆครับ
แต่ว่ามือนี่นะโนนี่นะเขาบอกว่าสิกินดอ
เพลงนี้โคตรพลอยนะพี่น้องเนาะ
ง กราบพอแล
ถือใจคนอก้หักอีหลี
ว น้ำตาน้อ
ถือใจผมแห้ง
งซอยดนใจให้ลื
ให้ลื
มช้ำเนอ
ม บรรยากาศตอนฝนตกครับผมแถวนี้มีแต่สวนยางครับสวนยางตลอดแนวเลยมาส่งปุ๋ยให้เซียวหกสิบสามกระสอบครับขอบอกขอบใจเด้อครับผมสำหรับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เอื่อยๆอ้ายทุกคนเนาะที่เป็นกำลังใจให้ช่อง
กราบหน้าพ่อแลลูกแพ้รักเขาเขามีเงินเต็มกระเป๋าเขามีตังล้นบัญชีผู้หญิงคนนั้นลูกพามากราบก่อนนี้เขาจึงแอบหนีไปกับเสียเงินนาหอบเอาน้ำตามาหน้าพ่อแลผู้ศักดิ์สิทธิ์เพียงแค่
เจ๊กหนึ่ง วันฉลองครับ อยากให้หอมวันที่สามสิบไปเร็วเนาะ
ปกป้องดูแลอาณา
ฝนตกก็จะแข้งฝนนี่แหละครับ โซ
พ่อมีใจแกร่ง
โซ
เข้มแข็งดุจดังหินผาวันนี้ลูกมีน้ำตาช่วยเป่าคาถาให้แข็งใจ
ดีใจครับได้ขายปุ๋ย
โอ้ยเดนางเฮ็ดใจได้เขาแต่งกันไว้ไทยบ้านลือซาเฮ็ดใดหนาจังสิอยู่ได้ยำไทยบ้านโฮเซลเจ็บแท้แล้วบักแฟนเก่าปังตายเจ็บแท้แล้วบักแฟนเก่าปังตายวอนพอแลดนใจให้มีทางเก
โซ โซ โซโซ
รถแห่จอดซ้ายเครื่องไฟจอดขวาเสียงสู่ควันลอยมาสีสีคือสีขาดใจบอกความทางดอกรู้ว่าลูกแพ้เต็มใบ ขอสิทธิ์แค่ร้องไห้มาไหว้บอกกล่าวพ่อแล
และ โซ โซโซ
จบคักแท้บ่เป็นคือแวมาขอพรพอจบคักแท้บ่เป็นคือแวมาขอพรพอสิมีกันสร้างฝันจอจอละวันสี่บ่คือถือใจซื่อบ่ไปปวนงานเขา
ฟอร์ดหวาน มีน้องมาขับรถแห่ครับผม กะ มวนมวนกันไปเนาะ
ถือใจซื่อบ่ไปปวนงานเขามาตอนสาบานเฮาให้พ่อแลรับรู
อย่าลืมเด้อครับผมวันที่สามสิบนี้
้
ผู้ใดพอเนี่ยเขากลุ่มปิดเนาะ
สาธุสาธุเจ้าเขาเจ้าป่าลำเนาถิ่นผู้แลนคา
หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าคะแนนเท่านั้นนะครับ หรือผู้ใดสะดวก
ชัยภูมิพ่อแลรักษาหรือพญาภักดีชุมพล
ว่างๆ เดินทางสะดวกเดินทางได้บ่มีบ่บ่ติดธุระกะ
ผู้หญิงที่มาสาบานพรพ่อนั้นพรเวทพรมนให้เขาไปมีสุขล้น
เดินทางไปหน้าเวทีเด้อครับผมพอกันเด้อหน้าเวทีเด้อ สามสิบกันยายนครับตรงกับวันเสาร์ด้วย
กับอีกคนที่มาดูแลเจ็บแท้ๆมันแปลความตายให้เขาได้ดีต่อเจ็บแท้ๆมันแปลความตายให้เขาได้ดีต่ออย่ามาจนอยู่กับลูกดอกและบทนี้ผิดเองบันเลงกองขบวนแห่สาวๆบรรเลงกองขบวนแห่สาวๆมาทอนสาบานเฮาให้พอแลเพิ่นห
<laughs> เศร้าเศร้า โซ
ู
โซ
ให้พอแล รักษาเจ้า
ที่จบแล้วบ่ อย่าลืมเด้อครับผมตอนนี้ ช่องจิกหนึ่งวันฉลองช่องน้อยๆกับมีโฆษณาเข้ามาแล้วครับผมถามว่า พอพอแม่แม่ เอฟ ซี เพราะว่าจะเป็นอ่า พอแม่แม่ เอฟ ซี อยู่ทางประเทศไทยทางสวรรณเขตหรือว่าจะเป็นพอพอแม่แม่ เอฟ ซี อยู่ทางต่างประเทศเนาะ ถ้าว่าเปิดเข้ามาในคลิป ช่องจิกหนึ่งวันฉลองหรือมีโฆษณาคัน อย่าเปิดข้ามโฆษณาเด้อครับผม อย่าเปิดข้ามโฆษณากะให้เบิ่งโฆษณาไปให้เบิดก่อน เพราะว่าโฆษณาก็คือรายได้เนาะแต่ว่ารายได้ก้อนแรกที่เฮ็ดจาก YouTube เนี่ย ผมสิเอาทั้งหมด ไปเฮ็ดพวงมาลัยให้น้องคำลาเพชรลำเพลิน ของแท้แน่นอนครับ ขอแต่ว่าให้มันได้ขอแต่ว่าให้มันมีรายได้ ผมสิเฮ็ดพวงมาลัยใหญ่ๆไปให้น้องคำลา แน่นอนครับผมเอาเป็นว่าตอนนี้เนาะครับเนาะคลิปนี้เอาไว้สมิสกอนข้างหน้ามันจะเป็นภูเขาครับผมเดี๋ยวคืนมันสีเสียขอบคุณสำหรับการติดตามอย่าลืมติดตามช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองเด้อครับผมเขามากด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับเพลง กราบพ่อแลลูกแพ้รักของพระเอกเต้ยอัธชัยเพชรลำเพลินด้วยนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ